สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ขอต้อนรับทุกคนนะฮะเข้าสู่คลิปพิเศษนะฮะที่ Spacebar VIBE นะฮะจะพาทุกคนนะฮะมาเจอกันในงาน Japan Expo นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกของพวกเรารวมไปถึงบทสัมภาษณ์พิเศษครับ เอ เค บี สี่สิบแปด นะที่ทุกคนรอคอย รวมไปถึงที่ทุกคนอยากเห็นก็คือผมจะไปเต้นกับ เอ เค บี สี่สิบแปด ยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนี้ครับไปดูกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ เอ เค บี สี่สิบแปด ค่ะ
はい、 AKB フォーティーエイトの倉野尾成美です。サワディーカー、倉野尾成美か。
はい、エーケービーフォーティーエイトの伊藤桃香です。サワディーカー、エーケー、えっと、伊藤桃香か。
はい、エーケービーフォーティーエイトの小栗有以です。サワディーカー、小栗有以か。
はい、エーケービーフォーティーエイトの八木あずきです。サワディーカー、八木あずきか。はい、エーケービーフォーティーエイトの佐藤愛理です。サワディーカー、佐藤愛理か。
はい、エーケービーフォーティーエイトの新井沙恵です。サワディーカー、新井沙恵か。
กิจกรรมของเราก็คือจะให้น้องๆ เอ เค บี ฟังเพลงของ บี เอ็น เค สี่สิบแปด ครับ และให้ทายว่าเพลงนี้คือเพลงอะไรครับ แต่ทุกอย่างจะเป็นภาษาไทยหมดเลยครับ
はい。
はい โอเคครับ
ああ、そういう感じ。
どうしても君が好きだ。
ครับ
すごいイントロドンだ。
これ。あ、なんだっけ。あ、
なんだっけこれ。え？
วัน
もう一度。分かってんだけど歌詞が。え、むずい。
และเฉลยคือ
โฮโกริโนโอกะ
分かったけど、あの曲名が出てこなかったです。
次の曲です。
まさかのコンフェッション。
เย้
はい。前しか向かねえ。
เย้
恋するフォーチュン
恋するフォーチュンクッキー。
เย้
はい、えー、本当に久しぶりに AKB フォーティーエイトとしてタイに来ることができてすごく嬉しいです。えー、ファンの皆さんに笑顔になっていただけるように全力でパフォーマンスしたいと思います。
ต่อไปให้เป็นสอนลุงๆอย่างผมครับ อยากจะเต้นเพลง เอ เค บี เป็นวันนี้วันแรกต้องทำยังไงครับ
青春
はウィン
โอเค
あという間に
散る
好きだった。
わ
お
One one take miracle.
お、一回でやらせて。いきますよ。
青春はあっという間に散る好きだ
โอ้ perfect
โอเค
โอเค
โอเคครับ แล้วก็เส้นทางของการเป็น เอ เค บี คนใหม่ของผมได้เกิดขึ้นแล้ววันนี้นะครับ Member คนใหม่ New Member from Thailand
โอเค Thailand โอเค
ครับก็ขอบคุณน้องๆมากครับที่มาร่วมสนุกกันในวันนี้ครับ
ありがとうございました。ขอบคุณมากค่ะ。